สามนาทีกับอัยการแผ่นดินในมื้อนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบในด้านข้อกฎหมายสิมีเรื่องใดที่เกี่ยวข้องบ้าง ติดตามรายละเอียดได้จากสามนาทีกับอัยการแผ่นดินครับ
หนี้นอกระบบ คือปัญหาใหญ่ของชาติในปัจจุบันนี้ เมื่อพูดถึงหนี้นอกระบบบางคนยังไม่เข้าใจว่าหนี้นอกระบบคืออะไร หนี้นอกระบบในที่นี้หมายความถึงหนี้การกู้ยืมเงินระหว่างบุคคล ที่มิได้อยู่ภายใต้การกำกับการดูแลของสถาบันการเงินของรัฐ สถาบันการเงินของรัฐที่มีการควบคุม สถาบันการเงินดังกล่าวนั้นได้แก่ธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลัง ส่วนการกู้ยืมเงินระหว่างบุคคลนะครับโดยทั่วไปนั้นระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการควบคุมโดยสถาบันการเงินของรัฐ การกู้ยืมเงินในกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดให้เรียกดอกเบี้ยกันไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปี แต่หนี้นอกระบบจะมีการเรียกดอกเบี้ยส่วนใหญ่จะเป็นการเรียกดอกเบี้ยที่ผิดกฎหมาย เมื่อมีการเรียกดอกเบี้ยที่ผิดกฎหมายแล้วในคำพิพากษาศาลฎีกากำหนดไว้อย่างชัดเจนเลยว่า กรณีที่มีการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราให้ถือว่าสัญญากู้ฉบับนั้นไม่มีดอกเบี้ยต่อกันเลย ในกรณีที่เป็นหนี้นอกระบบและมีการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราหากลูกหนี้ไปจ่ายดอกเบี้ย ให้กับเจ้าหนี้ไปแล้ว อย่างเช่นกู้ยืมเงินไป หนึ่งหมื่น บาทแต่จ่ายดอกเบี้ย ไปแล้ว สองหมื่น บาท โดยจ่ายดอกลอยต้นเงินยังเหลือ หนึ่งหมื่น บาทอยู่เหมือนเดิม แสดงว่ามีการจ่ายเงินดอกเบี้ยไปเกินต้นเงินไปถึง หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ย สองหมื่น บาทนะครับที่กำหนดไว้ดังกล่าวนั้นและได้จ่ายไปให้เจ้าหนี้แล้ว ศาลพิพากษาว่าเจ้าหนี้จะเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้ยกเว้นต้องนำมาหักกับต้นเงิน เพราะฉะนั้นในกรณีที่มีหนี้นอกระบบแบบนี้เกิดขึ้น ให้ท่านไปพบอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัด ซึ่งตัวท่านอัยการจังหวัดนั้นเป็นประธานอนุกรรมการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบประจำจังหวัด อัยการจะทำการไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้ ให้เจ้าหนี้และลูกหนี้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเมื่อมีการชำระดอกเบี้ยไปแล้ว สองหมื่น บาท สำหรับต้นเงิน หนึ่งหมื่น บาท ที่เหลืออยู่นั้นศาลบอกว่าให้นำดอกเบี้ย สองหมื่น บาทไปหักออกจากต้นเงิน หากท่านมาพบอัยการเจรจาไกล่เกลี่ยแบบนี้แสดงว่าในวันนั้น ต้นเงินของท่านต้องเป็นศูนย์ไปด้วยคือท่านไม่มีหนี้ต่อกันแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเป็นหนี้นอกระบบและมีการผ่อนชำระดอกเบี้ยไปบางส่วนแล้ว ท่านอย่าคิดและกังวลหรือวิตกว่าเมื่อมาเจรจากับอัยการแล้วท่านไม่รู้จะหาเงินที่ไหนไปจ่ายเจ้าหนี้ในส่วนที่เหลือเพราะจากการเจรจาบางครั้ง ท่านอาจจะไม่ต้องจ่ายหนี้อีกแล้วก็ได้ ฉะนั้นนะครับท่านใดทุกข์ใจเดือดร้อนเกี่ยวกับหนี้นอกระบบถูกทวงหนี้ด้วยการข่มขู่ จะทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็ จะถูกดำเนินคดี ให้ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายได้ทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก สำนักงานและอีก สามสิบเจ็ด อำเภอ ทั่วประเทศครับ